สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไมสงค่ะสวัสดีค่ะ ก็มาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใหม่ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเพลงที่ต้องห้ามนะคะ
ใครฟังเท่ากับติดคุกเนาะเมื่อก่อนสมัยในอดีตนี่คือในประเทศพม่าตอนนี้คือน่าจะฟังกันได้แล้วอะไรประมาณนี้ครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
ใช่ ค่ะ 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 พี่ๆหลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ หรือว่าหลายๆท่านก็อาจจะเคยรู้เคยศึกษาประวัติศาสตร์เกี่ยวกับรัฐฉานมาบ้างแล้วเนาะ แต่วันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าเป็นมายังไงทำไมถึงต้องห้ามกันแบบนี้นะคะ
โอเคก่อนที่เราจะเล่าถึงเพลงทำไมถึงเขาถึงห้ามฟังเนี่ยเราต้องย้อนอดีตไปที่สนธิสัญญาปางหลวงเนาะพี่ๆทั้งหลายท่านหลายคนคงจะศึกษามามาบ้างแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะ
ค่ะ
สังเขปนะเล่าพอสังเขปว่าทำไมถึงมีการห้ามฟังเพลงนี้ถ้าใครฟังเพลงเท่ากับติดคุกอะไรประมาณนี้เนาะเมื่อยี่สิบปีที่แล้วประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
เราต้องเท้าความไปตั้งแต่ อดีตนะครับเมื่อก่อนประเทศพม่าเนี่ยมีชนกลุ่มน้อยหรือว่าชนชาติมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าชนชาตินะครับก็จะมีการต่อสู้แย่งชิงดินแดนกันมา
อืม
ตลอดเวลาก่อนสงครามโลกอีกต่างหากนะครับจนกระทั่ง
อืม
เมื่ออังกฤษเนี่ยได้มายึดหรือว่า ได้มาปกครองประเทศประเทศพม่าของเรานี่นะครับ
ค่ะ
ได้เป็นตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษแล้วอะไรเงี้ย อังกฤษมองเห็นว่าประเทศพม่าเนี่ยมีความวุ่นวายเหลือเกิน
อืม
เพราะว่ามีชนกลุ่มต่างๆเนาะที่มีแบบจักรวรรดิแล้วก็มีการต่อเยอะต่อต่อสู้แย่งชิงกันเนี่ย
ค่อนข้างเยอะ อืม ค่ะ
อังกฤษก็เลยจะสร้างความแตกแยกเพิ่มอีกคือแบ่งการปกครองเป็นสองอย่าง คือเขตพม่าแท้เขตพม่าแท้นี่ก็จะอยู่ส่วนกลางหรือเมืองหลวงของประเทศพม่า
อืม อืม อืม
แล้วก็เขตเทือกภูเขาหรือเขตชายแดนเนาะเขตติดชายแดนต่างๆ
ค่ะ
เขตติดชายแดนต่างๆเนี่ยเพราะว่า รัฐ ชนเผ่าชนชาติที่ใหญ่ๆที่สุดในประเทศพม่าเนี่ยจะมี สิบชนชาติด้วยกันนะครับแต่ว่าจะมีทั้งหมดเจ็ดรัฐใหญ่ๆด้วยกันที่แบบอังกฤษที่เขาแบ่งให้อยู่ ติด เขตชายแดนว่าจะเป็นไทย
อืม
จีนเนาะลาวที่ไปติดติดกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
รัฐใหญ่ๆก็จะมีรัฐฉานเนาะที่พบที่พวกผมอยู่คือคือรัฐใหญ่ที่สุดรัฐฉานรัฐกะเหรี่ยง
ค่ะ อาจารย์ อ๋อ อืม
รัฐกะชินรัฐชินรัฐมอญรัฐกะยาเนาะทั้งหมดมีจะมีเจ็ดรัฐใหญ่ๆ
อืม เจ็ดรัฐใช่ไหมอืม
ด้วยกันที่อังกฤษคือเขาให้แบ่งไปปกครอง ตอนที่อังกฤษมาปกครองในประเทศพม่าเนี่ยก็ ก็ยังแบ่งอำนาจให้ ที่เขาปกครองตามหัวเมืองต่างๆเนี่ยยังมีอำนาจอยู่แต่ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของอ่าอังกฤษเท่านั้น
ค่ะ อืม
พอสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจะมีข้อตกลงระหว่างอเมริกากับอังกฤษเนี่ยและมีอะไรทำอ่าสนธิสัญญาอะไรบางอย่างนะบอกว่าถ้าหลังจากสิ้นสงครามโลกเนี่ยอ่าจะมอบเอกราชให้กับรัฐต่างๆที่ตนเองปกครองอยู่เนี่ยให้ไปปกครองตนเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าให้ปกครองตัวเองแต่ว่าพอมาถึงประเทศพม่าเนี่ยจะให้ปกครองตัวเองทีเดียวเนี่ยไม่ได้
อืม
เนื่องจากอังกฤษเนี่ยเขาไปเขาได้แบ่งการปกครองพม่าเนี่ยไม่เป็นไม่แบบไม่เป็นสองเขตแล้วเนาะ
ค่ะ
อย่างที่ผมเล่ามาคือเขตกลางกับระหว่างพม่าแท้เขตเทือกภูเขาหรือเขตอ่าติดชายแดนต่างๆระหว่างชนกลุ่มชนชาติต่างๆเนาะ
อืม ค่ะ
เลยรัฐบาลอังกฤษว่าถ้ายูอ่ะอยากจะก่อตั้งประเทศตัวเองใช่ไหมยูเนี่ยต้องรวมกลุ่มให้เป็นหนึ่งเดียวกันก่อน
อืม อืม
แต่คราวนี้คือยุ่งละเพราะว่าเนื่องจากพม่าเนี่ยชนชาติพม่าเนี่ยไม่ใช่เมียนมานะครับคือพม่าทหารพม่าเนี่ยเขาจะมีชนกลุ่มของเขาอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาไม่มีความจริงใจต่อชนกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นรัฐฉานรัฐกะเหรี่ยงรัฐกะฉินรัฐยาเนี่ยจะมีจะไปแบบเรียกมาอ่าปองดองให้เป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยมันยากที่สุดแล้ว
อืม อืมค่ะ
แต่นัยยะสำคัญที่สุดเนี่ยก็จะมีหนึ่งละครตัวลับคนหนึ่งที่ไปศึกษาที่เขาได้ทุนการศึกษาเนี่ยไปเรียนต่างประเทศ
อืม
อ่ากลับมา
ค่ะ
ชื่อว่านายองซานอ่าถ้าใครรู้จักก็คือพ่อนางองซานซูจีปัจจุบันนี้เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยให้นายองซานเนี่ยเข้ามาเป็นตัวแปรสาระสำคัญเลยให้มาเป็นตัวกลางที่จะไปประสานให้ชนกลุ่มต่างๆเนี่ย
อืม อืม
มาทำสนธิสัญญาเขาเรียกว่าสนธิสัญญาปางหลง
อืม
เพื่อที่จะรวมประเทศ
อืม
ชั่วคราว
ค่ะ
ชั่วคราวเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษให้กลับมาปกครองด้วยตนเอง
อืม
อ่าด้วยชั่วคราวเท่านั้นเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยพออ่านายองซานจบนอกมาสามารถพูดภาษาต่างประเทศได้ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นนางสารก็ไปเรียนมา
อืม
อ่านี่คือมีความได้เปรียบก็คือเป็นคนสมัยก็คือเป็นคนอ่าโหคิดอ่าก้าวหน้าเป็นคนสมัยใหม่แบบทุกวันนี้เนาะแบบแบบพรรคสีส้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นคนสมัยใหม่อะไรประมาณนี้อ่าแล้วก็เนื่องจากที่มีการทำสนธิสัญญาปางหลวงเนี่ยก็จะมี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อ่ามีรัฐฉาน
อืม
มีรัฐชินรัฐกะฉิน
อืม
ที่เข้าร่วมด้วย
อืม
รวมทั้งหมดเป็นยี่สิบสามคนจะเป็นผู้อาวุโสหรือว่าคนสำคัญต่างๆแต่ที่ไม่เข้าร่วมก็ยังมียกตัวอย่างจะมีรัฐมอญรัฐกะเหรี่ยงตอนนั้นคือยังไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจว่ารัฐบาลพม่าเนี่ยจะมีความจริงใจ
อืม อืม
ที่จะคืนอำนาจให้จริงๆหรือเปล่าแต่ว่าอ่าไม่ว่าจะเป็นรัฐฉานรัฐกชินรัฐชินหรือว่ารัฐต่างๆที่เข้าร่วมสัญที่สัญญาปางหลวงเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็มีมีความจริงมีความเชื่อใจไหมก็คือห้าสิบห้าสิบโยนหัวโยนก้อยเอาเนื่องจากถ้าไม่ทำอย่างนั้นจริงก็เราก็รู้กันอยู่ว่าไม่มีทางเป็นไปได้
อืม อืม
ในการทำสนธิสัญญาปางหลวงจริงๆเนี่ยเขาเขียนระบุไว้ชัดเจนได้ว่าให้ปกครองชั่วคราวแค่สิบปี
อืม
หลังจากสิบปีหลังจากสิ้นสิบปีไปแล้วเนี่ยรัฐต่างๆที่เข้าร่วมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐฉานเป็นต้นเนี่ยสามารถแยกตัวออกมาเป็นอิสระก่อตั้งประเทศตัวเองหรือปกครองตัวเองได้
อืม อืม
แล้วก็พอภายหลังมีการรวมประเทศได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวได้ใช่ไหมเขาก็ไปยื่นต่ออังกฤษโดยมีนายองซานเนี่ยเป็นผู้นำเขาไปยื่นต่ออังกฤษอังกฤษปุ๊บก็เห็นว่าเออโอเคพวกยูเก่งนะสามารถที่จะรวมประเทศกันได้แล้วโอเคเราจะมอบเอกราชให้พวกเธอ
ค่ะ อืม อืม อืม
แต่พวกเธอต้องมีการเลือกตั้ง
อืม
ให้เป็นแบบระบบประชาธิปไตยแบบเราก่อน
อืมค่ะ
เราถึงจะโอเค
ค่ะ
อ่าคราวนี้ก็คือเนื่องจากพม่าเนี่ยไม่มีการเลือกตั้งแบบเป็นประชาธิปไตยมาก่อนนี่คือเป็นเรื่องใหญ่ปัญหาทุกวันนี้คือตั้งแต่แตกแยกก็คือเป็นปัญหาใหญ่มาจนทุกวันนี้นะครับก็คือให้มีการจัดตั้ง
อืม อืม
อ่าเลิกสมาชิกรัฐสภาเพื่อที่จะร่างรัฐธรรมนูญให้แบบมีฉบับแรกขึ้นมาให้แก่ปกครองประเทศนี้นะ
อืม
เนื่องเนื่องจากการปกการเลือกตั้งคราวนั้นเนี่ยเพราะว่านายองซานเนี่ยเป็นคนหัวสมัยใหม่เนาะหัวโถนอกอะไรเงี้ยคนจบนอกมาเนี่ยก็จะได้ก่อตั้งองค์กรสันนิบาตแห่งชาติหรือการต่อต้านฟาสซิสต์หรือ
ค่ะ
เอ เอฟ พี เอฟ แอล นะครับตัวย่อ
อืม
คือนายองซานเนี่ยได้จัดตั้งองค์กรขึ้นมาหรือพรรคพรรคหนึ่งขึ้นมาเนี่ยก็ได้รับการเลือกตั้งแบบถล่มทลายเลยแต่ก็ยังมีแหละถ้ามีการถล่มทลายเนี่ยคนที่มีอำนาจเก่าเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วใช่ไหมพอเขาได้คำถนั้นไอได้รับการเลือกตั้งแบบถล่มทลายเนี่ยอังกฤษก็เลยว่าโอเคอยู่ได้เลือกตั้งใช่ไหม
ค่ะ อืม
เอานั่นให้อยู่เป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเลยเขาบอกนะแต่เขาไม่ได้ยุ่งหรอกคือเขาอยู่อยู่ประเทศเขาแหละ
อืม
เขาแค่ซักใยต่างๆแต่ว่าความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นพอนายองซานได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการจัดการประชุม
<chuckles> อืม อืม ค่ะ
ประชุมเพื่อที่จะร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกโดยมีสันธิสนธิสัญญาปางหลวงอยู่ในนั้นด้วยเนื่องจากในสนธิสัญญาปางหลวงเนี่ยมีหลายข้อเหมือนกันแต่ว่าข้อหลักๆคือหลังจากพ้นจากสิบปีไปแล้วเนี่ยสามารถให้ชนชาติต่างๆเนี่ยสามารถแยกจากตัวตัวออกจากอิสระปกครองตัวเองหรือจัดตั้งเป็นประเทศตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้ขณะที่ประชุมที่จะร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกอยู่เนี่ยก็จะมีกลุ่มนะกลุ่มผู้ก่อการร้ายจับอาวุธสงครามครบมือเลย
อืม
เข้ามาในห้องประชุมขณะนั้นคือเอามาเอามือมาเอาปืนมาจ่อเนาะทั้ง
อืม
ทั้งเจ็ดคนนะมีนายองซานซูจีแล้วก็รัฐรัฐบุรุษหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐต่างๆทั้งหกคนเนี่ย เอาปืนกราดยิงเสียชีวิตณตอนนั้นเลย
อืม
นะครับก็คือคราวนี้คือพอมีการยิงยิงกลุ่มที่ได้ทำสนธิสัญญาปางหลงกันขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
พอมีกลุ่มผู้ก่อการร้ายได้มีการยิงตายเท่ากับสนธิสัญญาปางหลงคือฉีกขาดไปแล้วไม่มีแล้วคือ
ก็จบเลย อา อืม
คุณจะเรียกร้องอะไรก็ไม่มีละเนื่องจากสัญญาที่เขาทำเนี่ยคือได้มีการฉีกทิ้งไปแล้ว
อืม อืม หรือเขาทิ้งไปนะ
อ้าวคราวนี้คือเกิดความวุ่นวายเลยเพราะว่าเนื่องจากนายองซานตายไปเลยเนี่ยแต่อังกฤษก็ไม่มีความกระตือรือร้นเขาก็ยังบอกว่าไม่ได้ยูต้องปกครองแบบแบบประเทศไอยูต้องเป็นแบบประชาธิปไตยไม่ว่ายังไงก็ตามไม่งั้นเราไอจะไม่ให้ประเทศยูอย่างเงี้ยเขาก็เลยแต่งตั้งนายอุนุนะหนึ่ง
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ อืม
หนึ่งในสมาชิกของพรรคนายองซานเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรก
อืม
แล้วก็แต่ว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับฉบับใหม่ขึ้นมาฉบับที่แบบมีการตกลงสัญญาปางหลวงเนี่ยคือไม่มีสักข้อแล้ว
อืม
คือไม่มีสักข้อแล้วเพราะว่าอย่างว่าเนาะอำนาจมันหอมหวานนะอยู่ที่ใครก็อาวุธอำนาจเนี่ยไม่อยากจะคืนให้ใครก็เลยไม่มีความจริงใจแล้วก็พยายามกดขี่ข่มเหงกับชนชาติ
อืม
อ่าที่อยู่เคยเคยเคยร่วมสัญญาหรือเคยเรียกร้องประเทศด้วยกันมาเนี่ย
ค่ะ
คือกดขี่ข่มเหงแล้วก็เอาปืนขู่ต่างๆจนชนกลุ่มเหล่านั้นน่ะไม่ไหวจริงๆแล้ว
อืม
จึงลุกขึ้นจับอาวุธต่อสู้
อืม
อ่ากับเผด็จการรัฐบาลพม่าจนถึงทุกวันนี้เนาะไม่ว่าจะเป็น
อืม
รัฐฉานรัฐกะเหรี่ยงรัฐกะยารัฐมอญรัฐอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นชนกลุ่มน้อยต่างๆเนี่ยแต่เมื่อก่อนคือเอาจริงๆที่ผมเล่ามาคือเป็นผู้ร่วมอ่าเรียกร้องเอกราชร่วมกันนะแต่ว่าถูกหักหลังเนาะถูกหักหลัง
อืม ค่ะ ค่ะ ถูกหักหลัง
ถูกหักหลังก็เลยเป็นที่วุ่นวายกันมาถึงทุกวันนี้
อืม
ภายหลังก็เลยมีการแต่งเพลงชื่อว่าลิกคมหมายปางหลวงหรือว่าสัญญาปางหลวงนั่นเองเนาะ
อืม
ถ้าเกิดว่าหลังๆเมื่อยี่สิบปีที่ผ่านมาตอนนั้นผมยังจำได้อยู่เนาะอายุประมาณ ห้าหก ขวบเนี่ยถ้าเกิดใครฟังเนี่ยเนื้อเพลงยังไม่ขึ้นนะครับแค่ริงโทนมาติ้ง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 เนี่ยแค่พังอย่างเงี้ยทหารพม่าก็จะมาจับละ
อืม อืม
คือนั้นคือเพลงต้องห้ามเลย
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเราฟังเพลงนี้เหรอ?
ก็จริงๆอ่ะเขาไม่รู้หรอกแต่ว่า
อา
ไอ้พวกอ่าเราไม่อยากจะพูดถึงนะคือ
ค่ะ ๆ
คนหรอกคนเราเนี่ยแหละคือ
อืม แบบอิจฉากัน
คือไปบอกเขาอ่าคน
อะไรประมาณนี้นะ
คนบ้านเราเรือนใกล้เคียงหรือ
อา
อ่าผู้ใหญ่บ้านที่เขาแต่งตั้งขึ้นมาหรือกำนันหรือว่าอุปถาทางเราเนาะ
อืม อืม
ที่แต่งตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เป็นสายให้เขาหรือว่าปุถุชิตปุถุชิตเท่ากับว่าทหารรับจ้างเมื่อก่อนนี่จะมีปุถุชิตด้วยนะครับทหารรับจ้างคือเป็นยาม
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ทหารอาสาพม่านั่นแหละครับ
ค่ะ
เท่ากับก็คือเป็นหูเป็นตาให้เขา
อา
ถ้าเราทำอะไรนิดหน่อยก็เขาก็ไปฟ้องแล้วเขาเขาก็ไม่ฟังเลยเขาจะเอาทหารมาแล้วก็มาจับเราไป
ๆอืม ค่ะ
คือแบบไม่มีเหตุผลไม่มีคุย
ค่ะ
จนบาง
เพราะส สมัยนั้นอะเนาะ คือเขายังแบบ
ใช่จนจนบางที่อ่ารัฐฉานของเราเนาะพี่น้องรัฐฉานเราบางคนต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนเนาะ
ใช่
ถูก กดขี่ข่มเหงจนกระทั่ง
ใช่เพราะว่าเห็น
อ่า
เห็นพ่อเคยเล่านะ
หดหู่มาก หดหู่มากนะคือ
<laughs> บอกว่าไปหาบโคอะไรเนี่ยหาบโคของทหารเขาแบบหาบแล้วก็ข้าวก็ไม่ได้กินนะไปเด็ดผักอะไรที่เขาปลูกเนี่ยผักถั่วน้อยเนี่ยหิวข้าวก็เด็ดผักนั้นกินเลยบอกว่าไป
อ่า อืม
ไปเหมือนไม่ได้รับจ้างเนาะเหมือนแบบตกเป็น
เป็นทาสเขาอ่ะ
เป็นทาสเขาแล้วก็ใช่เขาไปทำอะไรก็ไปแบกของเขา
เขาให้ไป ไปไปแบก แบก แบกกระสุนแบกเสบียงให้เขาใช่ไหม
อ่าใช่ใช่เห็นพ่อเล่าให้ฟังอยู่นะสมัยก่อนนี้คือ อายุไม่ครบสิบห้านี้ห้ามเดินทางออกไปไหนห้ามเดินทางออกไปนอกพื้นที่นะคะเนาะอ่าสมัยนั้นเนาะ ตอนที่ยังแบบ ยังเป็นสาวๆอยู่ก็ตอนนั้นเขายังไม่เปิดประเทศเลยประเทศนี้ปิดเนาะไม่ให้แบบคนเข้าอะไรแบบเนี้ยอ่าอายุไม่ถึงก็ห้ามไปไหนเด็ดขาดเลยนะคะบางคนก็แบบมันไม่ไหวจริงๆนะต้องหนีอย่างเช่นใหม่ก็
อ่า
หนี <laughs> หนีไปประเทศไทยนะคะตั้งแต่อายุสิบสิบแปดสิบเก้าแบบนี้เนาะคืออายุไม่ครบสิบยี่ห้าแบบนี้เนาะก็ต้องหนีไปทำงานนะคะเพราะว่ามันลำบากจริงๆแบบนี้นะคะ อ่า
เราจะเล่าความแตกต่างที่เราตอนเด็กเนาะตอนเด็กเราอยู่บ้านแล้วก็พอเขาเข้าไปอยู่ในประเทศไทยพำนักพำนักอยู่ประเทศไทยไปเรียนอยู่ประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
คือมันความรู้สึกมันต่างกันมากนะมันอยู่คนละโลกเลยคือประเทศไทยนี่คือมีสิทธิเสรีภาพเยอะมาก
ค่ะ
ในว่าจะทำอะไรว่าจะเป็น
ใช่
อ่าแสงสีเสียงเรื่องเกี่ยวกับอ่าไฟฟ้าเรื่องสมัยก่อนนี่ที่ทุกบ้านไอ้ที่บ้านทุกวันนี้คือเป็นอ่าสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นน้ำประปายังไม่มีนะครับ
ใช่ ค่ะ
ไฟฟ้าก็ต้อง ต้องต้องรวมรวมทุนกันแล้วก็ไปเอาไฟฟ้าจากประเทศลาวมาแต่ว่ารัฐบาลเขาไม่ได้จ่ายให้
อืม
อ่าทุกวันนี้คือไฟฟ้าก็ยังไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำประปาก็ไม่มีนะครับทุกวันนี้นะ <laughs> แต่ประเทศไทยเราไปปุ๊บเมื่อยี่สิบปีที่แล้วสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยคือเราไปอยู่แล้วเหมือนเหมือนคนละโลกเลยนะ
อืม ค่ะ อืมใช่
คือมี คือเจริญมากโอ้แบบแบบโอ้แบบไม่ไม่เคยคิดว่ายังทำไมอยู่ใกล้ขนาดนี้แบบมันต่างกันมากเลยอะไรอย่างนี้เนาะ
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะใช่ใช่
คือแบบอ่าคนไหนที่แบบ เป็นคนไทยเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อ่าอย่างที่ผมผมเขาเนาะไปอยู่ตั้งแต่เด็กเนี่ยมีความผูกพันเนาะก็รู้สึกว่าเป็นคนไทยไม่ไม่ได้ต่างจากใครเลยเหมือนเหมือนพี่เหมือนน้องอ่าเหมือนญาติแท้ๆเลยที่ที่เราแบบอ่าผูกพันกันมาก่อนนะจริงๆก็ถ้าเราเล่าตั้งแต่อดีตกาลเนี่ยมันก็เป็นญาติคือเดียวกันเนาะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนเคยเป็นประเทศเดียวกันแล้วก็หลังๆคือปกครองแยกๆกันมาก็เลยเป็นอย่างทุกวันนี้เนาะ
ค่ะ
อ่าสัญญาปางหลวงเนี่ยเดี๋ยวผมเราเราจะเอาลงลิงก์ลงไปข้างล่างนี้หนึ่งเนาะเดี๋ยว
อืม แต่แต่แต่ปัจจุบันนี้คือเขาเปิดกว้างแล้วใช่ไหมคือไม่ไม่ผิดอะไรเนาะ
ครับ ใช่ตั้งแต่อ่า รัฐบาลนางองซานซูจีเนาะตอนที่ได้รับอ่าไล่เป็นอ่าไล่เป็นรัฐบาลเนาะเขาก็เลยเปิดกว้างว่าสามารถที่จะพังได้ทุกวันนี้คือถ้ามีงานต่างๆก็จะเป็นอ่าบวชพระ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
งาน
อืม
มงคลต่างๆนะขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานอะไรเนี่ยก็จะมีการสามารถที่จะขับร้อง
ค่ะ ค่ะ อืมร้องเพลงค่ะ
ทางเพลงได้แล้วเนาะเมื่อก่อนคือแค่ฟังวิทยุคืออ่า อ่าเทปสเบ้าเนาะ ถ้าใครรู้จัก
<chuckles> ค่ะ
แสดงว่าถ้าใครรู้จักแสดงว่าอายุไม่น้อยแล้วเรา
<laughs>
<laughs> สะเบ้าคือ <laughs> ที่ใส่ฟังหูนะเทปอะไรต่างๆเนี่ยแค่แค่ฟังอันนั้นนะคือถ้ามีเสียงดนตรีขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็มีความระหวาดระแวงเนาะ
ค่ะ
ก็ขนาดแค่นักร้องที่ที่ร้องเนี่ย
โดนไหม
อ่าโดน
อืม
โดนนะโดนโดนคดีไปหลายหลายคดีเลยนะ
อืม
แล้วก็เกือบโดนติดคุกเลยว่าอ่าเขาก็
ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ไหม
อ่าเขาก็ก็คือนักร้องใจสายเมานะ
จะใช่มาวะอ๋อยังมีอยู่นะมีมีมี
อ่าลุง ลุงลุงสายเมาคือเป็นอ่าเป็นนักร้องแบบอมตะเลยล่ะ
อ่าใช่
อมตะแบบเอ่อแล้วร้องศิลปินแห่งชาติของชนชาติไทยใหญ่เลยนะชนชาติไทยเลยแต่ทุกวันนี้ท่านก็ยังยังมีชีวิตอยู่ในว่าแต่ว่าชราภาพมากแล้วเนาะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่เราเดี๋ยวผมจะเล่าสักนิดให้ฟังแล้วว่าเล่ามาตั้งนานแล้วไม่เห็นเล่าร้องให้ฟังเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าลองให้ฟังนิดนึงไหม สักท่อนหนึ่งก็ได้
อ่า ครับอาปาหลงนะเมืองไต้ก็ไปป่าในคืน ปนมาสิบปีเยาลู มังเท่าก็ป่า จอมอองสารเยา กว่าไหลเยาหาลิกหมไม้ปางลงความหมายก็คือประเทศไตเนี่ยเมืองไตเนี่ยยังไม่ได้คืนเนาะเนื่องจาก
อืม
ส่วนที่สัญญาปางหลวงเนี่ย ผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมที่ผู้ที่ก่อตั้งที่ชักชวนไปจริงๆคือนายองซานเนี่ยแต่ว่ารัฐบาลพม่าเนี่ยไม่มีไม่จริงใจเลยที่จะ
ค่ะ
ให้สิทธิเสรีภาพในการปกครองตัวเองก็ยังดีนะแต่ว่า
อืม ค่ะ
ตัวนี้คือแค่ปกครองตัวเองไม่มีนะไม่ว่าจะอย่าว่าแต่ปกตั้งประเทศตัวเองนะแค่ปกครองตัวเอง
ค่ะ อืม
สิทธิเสรีภาพต่างๆยังไม่มีเลยนะก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังว่าในอดีตเนี่ยใครฟังเพลงไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามีแค่เพลงนี้น่าจะมีหลายๆเพลงอยู่ที่ผมที่ผมไม่ทราบเนาะแต่ว่าเพลงนี้คือตอนที่ผมเด็กผมจำความได้คือใครพังเนี่ยเท่ากับติดคุก
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใหม่ก็จะขอพูดนิดนึงว่า เห็นพี่ๆหลายคนเนาะที่แบบแสดงความคิดเห็นมาในคลิปใหม่นะคะ ว่า เออก็เป็นเพราะว่ารัฐฉานเนี่ยไม่เลิกกับประเทศไทยเอง แล้วก็ไปเลิกกับพม่าอะไรเงี้ย ที่จริงมันไม่ได้เลือกทางไหนเนาะ มีสัญญาปางหลงนี่แหละที่บอกไปนะคะ ที่เล่าสู่กันฟังไปเมื่อกี้เนาะ คือไม่ได้แบบเลิกใครเลยนะคะ ก็อยากจะปกครองตัวเองแบบนี้เนาะ แต่ตรงนี้เต็งอยากจะพูดอะไรนิดนึงไหมก่อนจะจบคลิป
อ่าคือ อ่าที่เห็นคอมเมนต์ต่างๆว่าทำไม ตอนแรกๆเนี่ยเขาให้เลือก
อืม
คือจริงๆไม่มีไม่มีการให้เลือกเลยครับผมผมไปศึกษามาแล้วแล้วก็ถามผู้เฒ่าผู้แก่แล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ย อ่าอังกฤษเนี่ยให้เขาให้ให้เราเลือกไหมว่า เลือกที่จะอยู่พม่าหรืออยู่กับประเทศไทย แต่ถ้า ข้อมูลทางประเทศไทยมีจริงๆผมต้องขอโทษเลยแต่ถ้าทางนี้คือไม่มีเลยนะครับว่า
ค่ะ
แต่ว่าให้เลือกอยู่ว่าอยู่ประเทศไทยหรือว่าประเทศพม่าถ้าจริงถ้าให้เลือกจริงๆเราก็อยู่กับประเทศไทยแล้วเพราะว่ามีความผูกพัน
ค่ะ
การพูดการศึกษาอะไรมันก็
ใช่
รู้อยู่แล้วโดยเฉพาะที่ผมเขาอยู่เนี่ยถึงแม้ว่าพูดไม่ได้เนี่ย ฟังการสื่อสารรู้หมดครับว่าคนไทยพูดอะไรเพราะว่าดูทีวีฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยเครื่องใช้ของใช้อุปโภคบริโภคต่างๆก็เป็นของไทยหมดประมาณนี้นะครับก็เลยจะมาชี้แจงตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าข้อมูลทางประเทศไทยเป็นแบบนั้นก็
ค่ะเป็นไทยหมด ค่ะ ค่ะ ละครค่ะ
ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าแต่ทางนี้คือไม่ไม่มีนะครับว่าให้เราเลือกจริงๆแต่ว่าตอนนั้นเราไม่มีสิทธิ์เลือกเลยเพราะว่าอย่างที่ผมเล่านะคือพอเขา
ค่ะ
จับอาวุธไปฆ่าอ่าสมาชิกนายรัฐมนตรีโดยมีนายองซานเป็นประธานเนี่ยคือตายหมดแล้วก็เท่ากับฉีกสัญญา
ค่ะ ค่ะ
ปางหลวงทิ้งแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม
อืม ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนเนาะชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปน้องใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่สงค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเพลงจะใส่ไว้ใต้ลิงก์เนาะใครอยากจะไปพังก็
ค่ะ ค่ะ